น้องอยากกินร้านนี้ วันนี้ก็มีแวบขึ้นมาในหัวค่ะว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทั้งสองคนนะคะ นึกถึงร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ เราก็มักจะมาร้านนี้เป็นประจำนะคะ เป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านเราค่ะ ชื่อร้าน Hoshi นะคะ Hoshi เนี่ยมีหลายสาขาเลยล่ะค่ะ แต่สาขานี้ที่เรามากินเป็นประจำเลยก็คือสาขาตรงถนนบางนาตราดนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลจากเซ็นทรัลบางนา โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ ครั้งนี้ค่ะ ความต่างไปจากครั้งก่อนๆก็คือว่า Hoshi เนี่ยมีเซตโอมากาเสะด้วยค่ะ มีหลากหลายราคาเลยค่ะ ตั้งแต่หลักร้อยนะคะ ยาวไปจนถึงหลักพันเลยค่ะ 4, 5, 6 พันก็มีนะคะ เนื่องจากว่าเรามาช่วงเวลาบ่ายค่ะ มันยังอยู่ในโปรที่จะมากินอาหารชุดเซต lunch ได้นะคะ ทางร้านก็มานำเสนอด้วยนะคะ รวมไปถึงอันนี้ค่ะ มันปูนะคะ แล้วมาดูเมนูหลักในร้านกันค่ะ มีเมนูเยอะมากค่ะ Hoshi Japanese Restaurant นะคะ Taste of Happiness ค่ะ นี่ค่ะ น้องอ่ะกินเป็นแต่ปลาแซลมอนอย่างเดียวใช่ไหมคะ น้องก็จะสลับวนๆกันไปค่ะ บางทีก็จะกินยำปลาแซลมอนบ้าง บางทีก็จะกินมากิมากิทั้งหลายนะคะ ที่เป็นแบบปลาแซลมอนแบบไส้อะโวคาโด แล้วก็ส่วนตัวน้องชอบกินกุ้งเทมปุระค่ะ เป็นคนกินอาหารปลาดิบ ที่ไม่หลากหลายเลยนะคะ ดังนั้นก็จะกินแต่แบบ basic Japanese restaurant แล้วก็ชอบกินพวกอาหาร Japanese restaurant อะไรนะโอกินาวาหรืออะไรที่แบบว่าเป็นเมืองตรงทะเลทะเลอะค่ะ มีร้านประจำที่คุณสามีเคยพาไปกินอยู่ตรง พระโขนงค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็ชอบพวกชาบูค่ะ ร้านนี้ก็มีด้วยนะคะ เป็นแบบหม้อไฟแบบขนาดเล็กๆค่ะ ระหว่างอัด คลิปวันนี้ไปนะคะ ก็ให้คุณสามีมองสแกนผ่านจากในเมนูด้วยนะคะ ว่าอยากจะสั่งอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งเมนูอะไรกันบ้างนะคะ มีเมนูหลากหลายมากเลยค่ะ ร้าน Hoshi นะคะ มากินกันค่ะ อิ่มมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะยอมแพ้ถึงขนาดที่จะต้องห่อที่เหลือที่อยู่ในเซตแซลมอน XL ค่ะ กลับบ้านไปทานต่อเป็นมื้อเย็นวันนี้เลยค่ะ รสชาติอาหารของ Hoshi นะคะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะละค่ะ รสชาติเนี่ยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะสาขาไหนนะคะ ก็อร่อยทั้งนั้น จนพี่พาดเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นร้านที่เราทั้งสองคนเนี่ยมากินอยู่บ่อยๆ เป็นรสชาติอาหารที่ อร่อย เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มากิน Hoshi ค่ะ ก็อุ่นใจได้เลยค่ะว่า ทางคุณเนี่ยจะได้เหมือนกินอาหารที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วทางร้านเนี่ยมักจะจัดโปรโมชั่นอยู่บ่อยๆสำหรับคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ ร้าน Hoshi ค่ะ เป็นร้านหนึ่งเลยค่ะที่น้องนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องอยากกินร้านนี้ค่ะ อิ่มนี้กี่บาท อิ่มนี้ของเรานะคะ 1,902 บาทค่ะ แต่ค่ะวันนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่น Gift Voucher ค่ะ ที่คุณเนี่ยสามารถซื้อ Gift Voucher ได้ในราคา 4,500 นะคะ แต่ว่าได้รับมูลค่า 8,000 บาทค่ะ มีสิทธิพิเศษมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ เป็นสายกินอยู่แล้วค่ะ ต้องไม่พลาด voucher เด็ดแบบนี้นะคะ เราก็เลยใช้สิทธิ์นะคะ เราก็เลยซื้อ voucher ค่ะ voucher เหล่านี้ค่ะ ทางร้านเนี่ย extend ให้นะคะ หมดอายุสิ้นปีค่ะ ใช้ได้ที่ Hoshi ทุกสาขาเลยค่ะ อิ่มนี้ของเรานะคะ 1,902 บาท รวมกับค่า voucher ดังนั้นค่าอาหารของเราในมื้อนี้นะคะ 4,500 บาทนั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่แค่สำหรับวันนี้ค่ะ เราเนี่ยยังสามารถกินยาวๆไปได้อีกหลายมื้อเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ มากินกันค่ะ